Xayah นะครับ เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยครับ วันนี้จัดให้เลยฮะ โดนไปดิ รู้จัก main Xayah เก่าไหม รู้ รู้แล้ว รู้แล้วก็มงนี้เออ อืม สวยงามมาก ให้เพื่อน รู้ไป รู้สาม ระยะยิงค่อนข้างจะไกลนะ ถ้าดูจาก auto attack ละ โอ้ตีอย่างรัว อืม ตีรัวนะ แต่ไม่แรง ไม่แรงมากขนาดนั้น เฮ้ย แต่ late game น่าจะเถื่อน ถ้าสไตล์เนี้ย ถ้ามาสไตล์นี้แล้วนะ late game น่าจะเถื่อน ล่วงไปดิ อื้อหือ ขนนกจากไกลๆ คือ Xayah เป็น hyper carry ที่แบบโคตรจะเถื่อนเลยนะในช่วง late game นะครับ แต่ในช่วงต้นเกมอย่างเงี้ย คือเมื่อก่อนน่ะ เขาจะเลือกมาแล้วแบบเน้นแบบเคลียร์ creep อะไรอย่างงี้กัน โดนไปดิ รู้จัก main Xayah เก่าไหม ยาโซ ปล่อยให้ไหลไป สุดยอด
Engage. Danger. Attack this champion.
โอเค ช็อตนี้ผมน่าจะได้นะ ปล่อยมา ปล่อยมา ไม่ต้องตาม
Killing spree. Engage. Top turret is under attack.
โอ้ซ้ายดันยาวเลยอ่ะเพื่อน
Top turret is under attack. Lost. Attack the turret.
อ่ะผมให้เพื่อนไปกันละ
Inhibitor turret is under attack. Danger. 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 Turret is under attack. Retreat. Engage. Slain the dragon.
ตียับอยู่อ่ะ ตียับอยู่อ่ะ
Enemy rampage. Bottom turret is under attack. Double kill. Killing spree.
โอ้โหสุดแล้ววะ
Kill. Bottom
โอเคได้หมด ได้หมด เออ สวย
Slain an enemy.
ได้ชดาวด้วย ตายห้า อืม มาถึงวอร์มเกมแรกก็ให้ผมสตึงเลยนะ เกม ไอเทมที่ผมจะออกก็ Ruined King นะครับ Ruined King Statikk ไอ อี นะครับ build นี้น่าจะโหดสุดละ อืม ถ้าถามผมผมคิดว่า build นี้โหดสุดละ แล้ว rune ก็ใช้เป็นประมาณนี้นะครับ rune ที่ผมใช้ Brutal Loyalty นะครับ แล้วก็ Honey Foot ไอ้ Honey Foot เนี่ย มันเอาไว้ใช้ตอนแบบ mana หมดอะ คือตอนเนี้ยเราน่าจะต้องเล่นแบบ spam skill ไปเลยอะในเลนอะ โอเคนี่แหละผมจะมาโชว์โหดแชมเปี้ยนใหม่อย่าง Xayah ให้ดูครับ ผมน่าจะบรรลุแล้ว คือที่ผมบรรลุไวๆเนี่ยเพราะว่าในคอมนี่ผมน่าจะเล่นเป็นพันเกมนะ ไอตัวเนี้ย <laughs> ไอตัวเนี้ยในคอมนี่ผมเล่นเป็นพันเกมนะ แข่งแม่งก็กดอยู่ รัวๆ
ตายไปหนึ่งครับวอลล็อกตายไปแต่ว่าแลกกับชินวีนั้นและเจสุเข้าไปในด้านในเลี้ยงไปอยู่ด้านในคาเดนเริ่มแล้ว double kill กันไปยิงยับเลยทีเดียวนาอูยืนไม่ไหวเหลือแต่ในคนเดียวควานได้คิวเหลือคนเดียวเท่านั้นเป็นตัวของเรนและอีกหนึ่งทีเท่านั้นและเพนไดคิวของตัวของ
เป็นควอด้า เพนตาคิว
โอ้ยยกสอง แฟดขึ้นหน้าไปเลย อืม
You have slain an enemy.
สวยจัด มาวะ เนี่ยดูโอ Xayah Rakan ที่ผมว่าเถื่อนอยู่นะ แต่มัน มันใช้ความชำนาญในการเล่น เยอะ มันเลยดูยากๆนิดนึง แต่จริงๆแล้วผมว่ามันแรงอยู่ ไปวาร์ปคู่กัน ผมว่าข้อดีของ Xayah Rakan นะเวลาที่แบบไอเทมนำอ่ะมันแบบไล่บูลลี่ได้เลยอ่ะ เดินจูบหน้าแล้วก็ให้ Rakan กด skill สามใส่สองทีอย่างเงี้ย skill สามตอนนี้มันเป็นไอ้นี่นะครับ มันเป็นเพิ่มเกราะคูณสองนะ เนี่ยมันเห็นปะพอไอเทมนำอ่ะมันไล่บูลลี่อย่างนี้เลย
Slain an enemy.
ผมก็เตือนอยู่เนี่ย
Middle turret is under attack.
มันเก่าจังวะ
Top turret is under attack.
ชิงไปโดน โอ้โห ชิงไปโดนแต่ไม่ตาย เก่าจังวะ โอเค ได้ Ruined King นะครับ นี่แหละครับ มันถึงเวลาที่เราจะไล่บูลลี่อีกทีมละ อัพอะไรนำแล้ว อัพอะไรตาม อัพสามนำนะครับ สองตาม หนึ่งนี่เอาไว้ต่อ combo เฉยๆ combo ของ Rakan กับ Xayah ก็คือแบบ เอ่อ Xayah กด skill สองก่อน แล้วตีทีหนึ่ง แล้วกด skill หนึ่ง แล้วกด skill สามนะครับ มันจะแบบ root auto แล้วถ้าแบบ Rakan ยกสวยก็จะ root แบบต่อเนื่องอะ เรียกว่า chain ซี ซี นะครับ
Middle turret is under attack. Retreat.
You are on a killing spree. Ally slain. Enemy slain.
แม่เสียดายไม่ได้คิว แรงอยู่อะ
Rampage. Enemy killing spree.
โอเคสวยอยู่ครับสวยอยู่
Enemy slain.
ผมว่า damage มันแบบแรงอยู่นะถ้าแบบเราได้แบบบูลลี่อะ ไอเทมนำมันแล้วไล่ตบอะ เถื่อนอยู่
Killing spree.
ให้ Rakan แบบเกาะสองที
Ally slain. Enemy slain.
เกาะสองทีนี่แบบอีกฝ่ายน่าตีประมาณสามทีมันถึงจะแบบเกาะหมดอะ
Say I don't know when to quit.
ทีมผมแพ้เนี่ย ทำสามไม่ไหว
Retreat from the enemy. Danger. Ally slain. The enemy team.
อ่าได้ first turret แรกไป
First turret destroyed. You are unstoppable.
อืม
You have been slain.
ลึกไปแต่ได้อยู่
Shut down.
อันนี้แบบแค้นส่วนตัว ชอบเทรดนะ
Bottom turret is under
รุดรุดแล้วรุดแล้วก็มงนี้เออ อืมสวยงามมาก
Enemy slain.
Rakan เข้าไปต่อ
Enemy turret destroyed.
เปิดจังหวะให้เพื่อนได้ด้วยนะครับตะกี้ เป็นจังหวะที่แบบ
On my way.
อาลีน่าจะแบบเหม่อไม่ได้มองขนนกอ่ะ
Top turret is under danger.
โอ้ย ไม่ไหวผมอะ
Danger. On my way. Engage.
More than yesterday, less than tomorrow.
Retreat. Retreat.
ตะกี้มีอาการปิงเล็กน้อยครับผมกดแล้วมันไม่ออกให้ ทันทีอะ
Enemy turret destroyed.
อันติ
Weak spot.
โอเค ตอนนี้เราไม่มี ulti นะครับ เล่นแบบ เล่นแบบ ช้าๆอย่างเดียวเลย ให้เพื่อนเข้าก่อน หรือว่ารอใครสวน
Attack this champion.
ulti สิบห้าวิอะ position ต้องดีอะ อย่าอยู่กับตรงเคนเนนก็พอ โอ้แต่ตรงนี้มีรีซินอะ เจ็ดวิมี ulti เฮ้ยได้ตีฟรีอยู่
The enemy team has stolen the dragon. Enemy double kill. Enemy is unstoppable. Ally slain. Enemy slain. Enemy is dominating.
โอ้โหเสียดายอ่ะ ถ้ามี ไอ อี นี่อื้อหือ
Middle turret is under attack.
ผมได้ตีฟรีมากเลยตะกี้ แต่ว่า damage ไม่พอ ถ้ามี ไอ อี นี่จบเลย
On my way. On my way.
โอ้โห
On my way. Root.
Xayah มันดุไปปะเนี่ย
Slain.
เนี่ยเพื่อน
Turret is under attack. Turret is under slain an enemy.
รู้ไปรู้สาม
Enemy slain. Shut down.
เน้นมานะครับ
Turret lost. Retreat.
แต่เราอาจจะได้บาลอน
Attack Baron. On my way.
นี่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 ฆ่าแค่เน้น
Root. On my way.
สวยมาก รูท
You have slain an enemy. Ally slain.
ตอนรู้ตัวตัวเกิด
Enemy slain.
ตีได้อยู่ ตีได้อยู่ มาดิเออโอ้แต่ลิงได้หมดเลยโอ้
Kill.
damage มาแต่ผมแต่ลิงได้หมดเลย
Three. Shut down.
โอ้เสียดาย
The dragon has spawned. Eight. Root.
เปิดได้นะ เปิดได้นะ มีตัวเปิดกี่ตัวเนี่ย สวยมาก Rakan ยกสอง หัวไฟมึงต่อ
Double
หืม ไปยับ
Enemy turret destroyed.
ไปยับ ไปยับ โอ้โห
Rampage. Killing spree.
นี่ผมจะแฟดไปรูทนะ กดช้าไปหน่อย ไม่รู้กดช้าหรือปิงเยอะ
Enemy turret destroyed. Engage.
อืม สองทีหายไปดิ โอเค ก็เป็นประมาณนี้ผมว่า คือมันเข้าใหม่นะฮะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกแบบ ว้าวแบบ เคนเนนลูลู หรือว่าตัวอื่นๆนะฮะ อืม ผมว่ามันก็ มันก็โหดนะ แต่มันเล่นยากไปหน่อย เอาจริงอ่ะ นี่ นี่ขนาดเกมเกิดนะ เกมเกิดขนาดเนี้ย